สวัสดีครับประสิทธิโชคการช่างสกลนครครับผมก็เช้านี้ครับ พบกันตอนเช้าๆนะฮะ กับงานส่งงานขยายปากครับ 93 แต่งเป็นเซต95 นะครับ เซตนี้เป็นเซต ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ เกลียวดันรุ่น 105 คอสปริงสายคู่ตู้เบาทดสเตอร์นี่กวักรถใหญ่ลูกดาว6แฉกครับผม ของรถคันนี้ก็เป็นของคุณพ่อกำนันสนครับ บ้านหนองบัวตำบลเก่างิ้วอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น คันนี้เป็นคันที่2ครับ คุณพ่อกำนันก็ซื้อมาคันที่2ให้เราเอาไปขยายปากเลยครับส่วนคันแรกก็คือคันนี้นะครับ คันนี้เมื่อเราทำเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ70ขยายปากเป็นเซต95นะครับผม ก็ครบเซตเหมือนกันแต่ก็ คุณพ่อกำนันก็เอาไปเกี่ยวก็โอเคครับ แค่บอกว่าโอ้สุดยอดเลย เกี่ยวได้700กว่าไร่ครับผมคันนี้นะฮะ แล้วก็ สั่งลูกดาวตัวใหม่ของเรานะครับลูกดาว6แฉกนะครับผมมาใส่ตัวเดิม ตัวเดิมก็ยังดีนะครับแต่ทีนี้คุณพ่อก็อยากแต่งให้มันสวยๆเหมือนกันนะครับ ก็เลย สั่งเป็นลูกดาว6แฉกกับเราคันนี้ก็ ทำก็เยอะหน่อยนะครับก็ ใส่ลูกดาว6แฉกนี่บอกรถใหญ่เปลี่ยนคอทางเข้า แล้วก็เปลี่ยนราวลูกนวดทำฝาตัวนวดโครงตัวนวดใหม่นะครับผม เปลี่ยน ราวนิ้วนวดนอกจากมันสึกแล้วแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้กับมันนะครับผม เซตนี้ก็จะไปที่ อำเภอวาปีปทุมครับส่งงานขยายปากของอาจารย์สัญญาครับผมอีกหนึ่งปากนะฮะ ในกันแล้วท่านใดสนใจก็สอบถามกันมาที่ 061-626-3232 เบอร์เจรัตนะครับผม ถ้าอยากได้ถังอุ้มสแตนเลสหรือว่าอยากได้อุปกรณ์การเกษตรทุกชนิดก็ สอบถามกันเข้ามานะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ